สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยแพ้กาตาร์ไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยการแพ้กาตาร์มันไม่ใช่อะไรที่แย่เลยนะครับเพื่อนเพราะว่าสกอร์ที่ออกมาเนี่ยพวกเราก็ถือว่าทำได้ดีในเซตหนึ่งและเซตสามนะครับ ก็คือแพ้ไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง นะครับ จริงๆเซตสองที่เราไม่ถึง ยี่สิบ แต้มเนี่ยภายในเซตรายละเอียดจริงๆเนี่ยเราทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะนำกาตาร์ได้นะครับ สิบสามต่อแปด แบบนี้ครับ แต่ว่าเรากลายไปว่าเจอความเขี้ยวลากดินของกาตาร์ครับ แหมทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ แซงเราไปได้ในเซตสองเนาะอ่ะและในเรื่องรายละเอียดครับ เดี๋ยวเราจะว่ากันนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าวันนี้โอ๊กจะมาพูดคุยหลังเกม แล้วก็จะมีการเอาคอมเมนต์ของแฟนอาเซียนมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันด้วยครับ ว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างในเกมที่พวกเราแพ้กาตาร์ไปนะครับในเรื่องที่รายละเอียดของเกมเลยครับ ก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยเปิดหัวสู้กับกาตาร์ได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆในเซตที่หนึ่งนะ ต้องบอกว่าทีมชาติไทยทำได้ดีมากๆ มีจังหวะแซงกาตาร์มาด้วย มีจังหวะที่กาตาร์เขาพลิกแซงเราด้วยนะครับ เกมนี่ถือว่าสูสีคู่คี่กันเลยในเซตแรกนะครับ แต่จบลงด้วยการที่กาตาร์ครับชนะเราไปได้นะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม นะครับ รายละเอียดในเกมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในเซตแรกกาตาร์โจมตีไป สิบสี่ เราโจมตีได้แค่ สิบ นะครับ การ error ครับ เรา error ไป เก้า กาตาร์ error ไป แปด นะครับ ส่วนเกมบล็อกเราทำได้ดีกว่า เรา สี่ กาตาร์สอง นะครับ ซึ่งถ้าจะวัดกันตรงนี้อุ๊กมองว่าสิ่งที่เราจะสู้กาตาร์ไม่ได้วันนี้คือการโจมตี โจมตีกาตาร์วันนี้เขาโจมตีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมีประสิทธิภาพมากๆนะครับในเซตแรกและการเสียบอลเองนะครับเราเสียไปถึง เก้า เลยนะทำให้กาตาร์มีแต้มตรงนี้ เก้า นะครับในเซตแรกก็ถือว่าทีมชาติไทยทำได้ดีสู้ได้เซตสองว่าเรามีลุ้นเลยนะครับทีนี้ครับมาถึงเซตที่สองก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยก็ทำได้ยอดเยี่ยมนะเพื่อนนะทิ้งแต้มไปในช่วงกลางๆเซตได้นะครับ สิบสามต่อแปด ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยเราเนี่ยมาโคตรดีเพื่อนๆกาตาร์โอ๊กมองว่าสู้ทีมชาติไทยลำบากมากๆในเซตที่สองครับโอ๊กคิดว่าชนะแน่ๆแหละแต่ว่าครับเกมมันดันไปพลิกในช่วงประมาณแต้มที่ สิบหกเลยครับกาตาร์ครับกลับเป็นฝ่ายตีตื้นกลับมาพลิกนำทีมชาติไทยไปได้ครับสุดท้ายจบด้วย ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า เกมนี้นี่วัดเลยครับว่าใครเนี่ยชั่วโมงบินเหนือกว่ากันนะครับต้องยอมรับว่ากาตาร์เขามาดีจริงๆคือเรามีลูกห้าวอ่ะเรามีลูกห้าวเรามีลูกสดนะครับส่วนกาตาร์เขาเน้นประสบการณ์ผู้เล่นเขาแต่ละคนเนี่ยก็อายุ สามสิบห้า นะ สามสิบห้า บวก สามสิบ บวก แต่ละคนเขาเจนจัดในยุทธวิธีมากๆครับในการโจมตีเรานะครับ สุดท้ายเขาครองสติได้ดีกว่า แล้วก็ชนะทีมชาติไทยไปนะครับ แล้วนี่ก็เป็นสถิติในเซตที่สองครับ เขาเสิร์ฟ ace ไปสอง เราเสิร์ฟ ace ไม่มีเลยนะครับ การโจมตีของพวกเขาครับ สิบสี่ เรา สิบ นะครับ การเสียเองเราก็ยังเสียเองมากกว่านะ เราเสียเองไปเจ็ดนะครับ ทางกาตาร์เสียเองไปห้าเกมบล็อกเราก็ยังดีกว่าทางด้านของกาตาร์อยู่ดีนะครับ เราบล็อกไปสี่ กาตาร์บล็อกไปสองนะโอ้ว่าเกมบล็อกวันนี้เราใช้ได้แต่ว่าต้องยอมจริงๆครับว่าในเรื่องของการโจมตีของกาตาร์เนี่ยพวกเขาทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ เซตหนึ่งเซตสองเนี่ยเขานำเราแล้วนะครับ ทีนี้มาดูเซตที่สามครับ ต้องบอกว่าทีมชาติไทยก็ปรับกลยุทธ์แก้เกมได้โอเคมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราก็ทำแต้มจี้กาตาร์มาโดยตลอดนะครับ แล้วเกมในครั้งนี้เนี่ยเซตที่สามเนี่ยการโจมตีเราเท่ากันเลยนะ สิบสาม เท่ากันนะครับแล้วก็เกมบล็อกเท่ากันหนึ่งต่อหนึ่งครั้งครับแต่สิ่งทีมชาติไทยยังแก้ไม่หายครับนั่นก็คือการตีเสียเองครับไม่ว่าจะเป็นลูกเสิร์ฟหรือการตบอะไรแบบนี้ทำให้สุดท้ายครับกาตาร์พวกเขาก็พลิกเอาชนะเราไปได้นะครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองถือว่าก็เป็นผลงานถามว่าดีไหมสำหรับทีมชาติไทยโอ๊คมองว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้แย่เพื่อนๆถ้าเต็มสิบเนี่ยโอ๊คว่าอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด นะสำหรับทีมชาติไทยในวันนี้เพราะว่าเราต้องบอกกันแบบนี้ครับว่ากาตาร์เนี่ยเป็นทีม top สามเป็น top สามที่โดดหนีชาติอื่นไปเลยนะเพื่อนนะคือจะ feeling เหมือนถ้าเป็นวอลเลย์บอลหญิงอ่ะก็จะเป็นจีนญี่ปุ่นไทยแต่วอลเลย์บอลชายเนี่ยในเอเชียมันจะกลายเป็นญี่ปุ่นอิหร่านแล้วก็กาตาร์มันจะโดดขึ้นมาสามทีมเพื่อนๆส่วนทีมที่เหลือเนี่ยทีมที่สี่ทีมที่ห้าทีมที่หกเนี่ยคือมันซัดกันนัวอย่างวอลเลย์บอลชายเนี่ยทีมที่ไล่ลงมาทีมที่สี่ทีมที่ห้าทีมที่หกเนี่ยก็มีไทยเกาหลีจีนอะไรแบบนี้ที่มันใส่กันนัวอยู่ตรงนี้จีนอาจจะดูโดดเด่นกว่าคนอื่นเขาสักหน่อยแต่ว่าที่เหลือเนี่ยมันนัวกันมันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสามทีมเนี้ยมันเป็นสามทีมที่โดดเด่นขึ้นมาแต่ก็กลายเป็นว่าทีมชาติไทยของเรา โชคไม่ดีจริงๆนะเพื่อนนะจับมาเจอเกาหลีเนี่ยว่าก็ได้ลุ้นจับมาเจอไต้หวันเนี่ยว่าเข้ารอบแน่นอนโอ้โหแต่ดันมาเจอกาตาร์โอ้โหรอบแรกก็เจอญี่ปุ่นรอบสองก็เจอกาตาร์อีกครับแต่ว่า performance ออกมาว่าเราก็ทำได้ดีอะอย่างเซตหนึ่งเราโอเคเลยนะเซตสองก็เราก็ยอดเยี่ยมนะเพื่อนในการนำมาได้แต่ว่าในเรื่องของสมาธิในเรื่องของความกดดันเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเสียงโห่เนี่ยก็มีส่วนนะคือมันไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เราบั่นทอนลงหรอกแต่มันดันไปเพิ่มพลังให้อีกฝั่งไงกาตาร์มันก็เล่นได้ใจเลยเพื่อนเห็นโค้ชกาตาร์ว่าโอ้โหแม่งเหลือหลาแม่งแบบกูมีความสุขเหลือเกินกองเชียร์ก็แบบเชียร์สุดๆว่าตรงนี้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวว่าเราใจเสียหรอกแต่มันไปเพิ่มพลังให้เขาไง เออเป็นอย่างนั้นไปนะครับแล้วก็ต้องยอมรับเลยว่ากาตาร์เหมือนเล่นในบ้านนั่นเพื่อนจังหวะจบเกมเนี่ยโหนักกีฬากาตาร์เข้าไปอย่างเงี้ย ปรบมืออย่างนี้แล้วกองเชียร์ตบตามด้วยไปเป็นผู้นำเชียร์ซะแล้วยังก็เล่นในบ้านอ่ะก็ว่ากันไปครับก็สุดท้ายก็เป็นทีมชาติไทยแพ้ไปสามต่อศูนย์นะซึ่งผมก็มองว่าเกมนี้ไม่ได้แย่อ่ะแล้วเดี๋ยวแถมเรื่อง top score วันนี้ให้สักนิดนึงครับในเรื่องของทีมชาติไทยกับกาตาร์น้องอ่ะกาตาร์นะครับไรมี่ทำไปสิบเจ็ดแต้มนะครับนภาเดชทำไปสิบสี่โจเซฟครับทำไปสิบสามนะครับและอนุรักษ์ทำไปสิบแต้มนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับนักกีฬาของไทยเนาะนภาเดชก็ยังคงยอดเยี่ยมอยู่เสมอนะครับอนุรักษ์ก็ตามมาสิบแต้มบอกว่าโอเคอยู่นะครับในเกมวันนี้เนาะแต่ว่าอย่างที่บอกครับคู่แข่งมันแข็งเกินนะฮะส่วนรอบต่อไปครับทีมชาติไทยจะไปแข่งจัดอันดับนะครับชิงอันดับที่เจ็ดเนาะโดยทีมชาติไทยครับจะเจอกับอิรักนะครับเวลา สี่โมงสี่สิบห้านะครับและผู้ชนะของคู่นี้นะครับก็จะเข้าไปเจอกับบาเรนเช่นเดียวกับอีกสายนึงครับนั่นก็คือสายบนนะครับอินโดจะเจอกับอินเดียผู้ชนะก็จะไปเจอกับปากีสถานนะครับแล้วก็หาผู้ชนะทั้งสองคู่เพื่อไปชิงอันดับที่เจ็ดกันในวันที่ยี่สิบหกนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยเจออิรักเนี่ยโอ๊คมองว่า เป็นงานที่ไม่หนักเท่าไหร่ครับเพราะว่าอิรักเนี่ยก็แพ้กับไต้หวันมาสามต่อศูนย์เซตนะผลงานของอิรักเนี่ยโอ๊กว่าไม่เท่าไหร่เราสู้ได้แบบสบายๆเพื่อนๆอันนี้โอ๊กว่าเชื่อว่าทีมชาติไทยผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับโดยพวกเขาเนี่ยก็ชนะเพียงแค่ฮ่องกงเองนะก็ชนะไปสามต่อสองนะครับแต่ว่าก็มีได้เซตของอิหร่านซึ่งตรงนี้ก็มองว่าก็ประมาทไม่ได้แต่โดยรวมแล้วทีมชาติไทยเหนือกว่าพอสมควรครับไอ้นี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนอินโดนีเซียกันสักนิดนึงครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยพบกับความพ่ายแพ้ไปก่อนหน้าเราแล้วนะครับในการแพ้เกาหลีเนี่ยพวกเขาก็แพ้ไปสามต่อสองเซตทำให้พวกเขาครับต้องตกไปชิงที่เจ็ดแบบเดียวกับทีมชาติไทยเลยนะครับโดยคู่แข่งของเขานะครับนั่นก็คืออินเดียนั่นเองครับแต่ว่าเรื่องนี้เราไม่ต้องไปสนใจเอาไปดูคอมเมนต์ของพวกเขาดีกว่าครับว่าพวกเขาคิดอย่างไรกับเกมที่ไทยแพ้กาตาร์นะครับอินโดนีเซียครับเขาบอกว่าประเทศไทยกับอินโดนีเซียเนี่ยประมาณว่าชะตากรรมเดียวกันเลยนะครับก็แพ้ด้วยกันทั้งคู่เนาะแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับของอินโดนีเซียเขาบอกว่าเพื่อนเราจะอยู่ด้วยกัน แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบอกฉันทีว่าทำไมกาตาร์แข็งแกร่งขนาดนี้ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่ใช่อินโดนีเซียที่ตกรอบอย่างเดียวทีมชาติไทยก็ตกรอบเหมือนกับเราด้วย แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ากาตาร์กลับมาชนะไทย สามศูนย์ เป็นอะไรที่แข็งแกร่งมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยทำดีที่สุดแล้วกาตาร์แข็งแกร่งเกินไปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยชนะแต่อินโดเท่านั้นในทางตรงข้ามกันอินโดเนี่ยชนะในประเทศอื่นๆแต่ก็แพ้กับทีมชาติไทยอยู่ดีและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยสู้กับกาตาร์ได้ยากลำบากมากๆจึงแพ้ไปสามต่อศูนย์แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับเขาบอกว่าจะมีแค่สองทีมในเอเชียที่ชนะกาตาร์ได้เท่านั้นแหละนั่นก็คือญี่ปุ่นกับอิหร่านและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าแล้วเราจะเจอใครอินเดียหรือจีนก็มีคนมาบอกว่าตอนนี้จีนนำสองต่อหนึ่งเซตนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ากาตาร์สุดยอดมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ายังคงจะมีโอกาสเจอกันในรอบต่อไปทีมชาติไทยและอินโดนีเซียก็ต้องบอกว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็กึ่งกึ่งทับถมกึ่งกึ่งก็เข้าใจแหละเจอกาตาร์หนักจริงเพื่อนๆก็อย่างที่บอกไปนะครับที่เขาบอกแหละว่า คนที่จะชนะกาตาร์ได้มีอยู่แค่สองทีมครับนั่นก็คืออิหร่านกับญี่ปุ่นครับแข็งเหลือเกินกาตาร์เนาะอันนี้เราไปดูคอมเมนต์ของแฟนฟิลิปปินส์กันบ้างนะครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าทีมชาติไทยปะทะกับทีมที่แข็งแกร่งการโจมตีรุนแรงมากๆสำหรับกาตาร์แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านึกว่าอยู่ในทีมระดับ วี เอ็น แอล เล่นกันอ่านี่ก็แอบชมนะแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับทีมชาติไทยและอินโดนีเซียเนี่ยต่อสู้อย่างหนักแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมในอาเซียนเนี่ยเป็นผู้แพ้ทั้งคู่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าพวกเขาชนะพวกเขาจะได้เล่น วี เอ็น แอล ไหมอันนี้คนละเรื่องนะไม่ได้ไปนะครับไม่ได้ไปเนาะคนละรายการกันเนาะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ายังตามไม่ทันกาตาร์และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆฟิลิปปินส์ครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าก็พูดแบบเป็นกลางนะฟิลิปปินส์เขาดูโอเคนะครับดูดูไม่ทับถมเราอะไรแบบนี้ดูแบบว่าเฮ้ยเข้าใจได้ที่ว่าแพ้กาตาร์เป็นอย่างไรนะครับส่วนแฟนอินโดนีเซียเนี่ยเราต้องเข้าใจไว้ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นศัตรูโดยตรงนะคือถ้าแบบว่าคอมเมนต์ในวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยเขาจะไม่อะไรกับเราเท่าไหร่เราเขาจะแบบว่าเฮ้ยทีมชาติไทยเราตามเขาไม่ทันเลยเราพัฒนายังไงถึงจะเก่งแบบทีมชาติไทยคือวอลเลย์บอลหญิงเขาจะทรงนี้แต่ถ้าวอลเลย์บอลชายนะแฟนๆเขาจะแบบว่า ยอมไม่ได้ คือยอมแพ้ไทยไม่ได้ ยิ่งเขาแพ้ใน เอ วี ซี Challenger ครับเนี่ยเขาแค้นจัด เพราะฉะนั้นครับเขาจะดูฮึกเหิมหน่อยก็ว่ากันไปครับ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะยังไงครับ ชิงอันดับที่ เจ็ดถึงสิบสอง เนี่ยทีมชาติไทยชนะให้ได้ก่อน พรุ่งนี้ชนะให้ได้แล้วเดี๋ยวไปรอชิงอันดับที่ เจ็ด ในอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสเจออินโดเหมือนกันนะจะว่าไปนะครับ อย่างไรก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้เนาะ และนี่ก็เป็นข้อมูลที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ เมื่อกี้เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วได้กลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ